สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องอาชีพกระจอกแล้วทำไมยังไงข้าก็เทพนะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่ชิซุคุกับภาพเสมือนสวนกัน ระหว่างทำให้ผมทรงหางม้าสะบัดผิวตามลมดั่งดาวตก เสียงขาดผึ่งดังขึ้น แล้วผมทรงหางม้าของชิซุคุก็คลายออก เชือกมัดผมขาดและร่วงหล่นลงสู่พื้น นั่นเป็นหลักฐานว่าดาบของภาพเสมือนโดนตัว หรือว่าคนที่เก็บดาบท่ามกลางบรรยากาศ ซึ่งแปรเปลี่ยนจากความตึงเครียดเป็นความเงียบกริบนั้นคือชิซุคุนั่นเอง เสียงกรงดาบอันน่าพิรมดังขึ้น วินาทีนั้นภาพเสมือนก็เคลื่อน ร่างกายถูกฟันขาดเป็นสองท่อน แล้วโอนเอ็นก่อนจะละลายหายไปในอากาศ ใบหน้าด้านข้างนั้น แลดูพึงพอใจ และยิ้มแย้มอย่างนุ่มละมุน ทันใดนั้นตัวของชิซุคุก็เอ็นเอียง เกือบจะทรุดล้มลง ความอ่อนล้าสุดขั้วกับการคลายจากความตึงเครียดทำให้หมดแรงจนยืนไม่ไหวในทันที ทว่าชิซุคุกลับไม่กระแทกกับพื้นแข็ง ยอดเยี่ยม ทักษะดาบน่าหลงไหลไม่เปลี่ยนเลย นากุโมะคุง หลงรักฉันต่อเลยก็ได้นะ พูดอะไรของเธอเนี่ย แหม น่าเสียดายจัง ฮาจิเมะค่อยๆปล่อยชิซุคุที่โอบรับเอาไว้ลงกับพื้น ขณะที่พูดเล่นกันอยู่นั้น กำแพงน้ำแข็งก็ละลาย และปรากฏให้เห็นถนนเส้นที่ 3 ซึ่งแตกต่างกับถนนที่ชิซุคุเดินผ่านมา และถนนที่ฮาจิเมะออกมา ยาเอกาชิ เดินไหวไหมนั่นสินะ ต้องพักสักหน่อยนะ ถึงจะพูดแบบนั้น แต่เพราะทำอะไรกับภาวะเลือดจางไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช้เวทมนต์กำเนิดใหม่ ไม่ว่าจะทำยังไง ก็น่าจะเคลื่อนไหวดีๆไม่ได้ ชิซุคุแสดงท่าทางครุ่นคิดก่อนจะยิ้ม และยื่นมือสองข้างไปทางฮาจิเมะ เพราะฉะนั้น นากุโมะคุง ฝากด้วยนะ หา อุ้มไปหน่อยนะยาเอกาชิ เธอมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปหรือเปล่า จะพูดว่าไร้ความเกรงใจ หรือว่าหน้าด้านขึ้นดี การเรียกร้องให้อุ้มอย่างไม่น่าเชื่อ ทำให้ฮาจิเมะมองกลับไปด้วยแววตางุนงงเล็กน้อย ชิซุคุหัวเราะคิกคัก ขณะสะบัดผมสีดำตรงที่ปล่อยลงมาอย่างสนุกสนาน แค่คิดว่าจะซื่อตรงขึ้นอีกสักหน่อยนะสำคัญกว่านั้น ไปรวมตัวกับทุกคนเร็วๆกันเถอะ นั่นสิ นากุโมะคุง ช่วยประดิษฐ์ artifact ที่เสริมเวทมนต์กำเนิดใหม่ให้หน่อยได้ไหม ถึงดาบสีนิลจะมีฟังก์ชันติดเอาไว้ มันก็นิดเดียวเอง ฮาจิเมะเอียงศีรษะสงสัยกับการเปลี่ยนแปลงของชิซุคุขณะเลือกที่จะตอบรับข้อเรียกร้อง หลังจากคิดว่าฟื้นฟูในระดับที่ทำให้เบาใจเอาไว้ก็ดีกว่า พอไม่แน่เสมอไปว่าจะไม่เกิดอะไรขึ้นสักอย่าง ในระหว่างก่อนจะได้รวมตัวกับพวกโยเอะชิซุคุเรียกร้องขึ้นมาอีก ในระหว่างที่ฮาจิเมะกำลังหยิบวัสดุออกมาจากคลังสมบัติ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ช่วยประดิษฐ์เครื่องประดับผมให้หน่อยได้ไหม นั่นไง ที่ผูกผมของฉันมันดันขาดไปแล้วด้วย อยากได้น่ารักน่ารักน่ะ เหมือนเกล็ดหิมะที่ให้พวกยูเอะสั่งเยอะชะมัดเลยนะ ดูเหมือนจะขจัดความกุ้มใจอะไรหลายๆอย่าง ได้เป็นปลิดทิ้งจริงๆแล้วนะ แม้จะพร่ำบ่นและคิดว่าเอาเถอะทำให้เป็นของขวัญที่ผ่านบททดสอบแล้วก็ได้มั้ง แต่ฮาจิเมะก็เริ่มแปรธาตุโดยด่วน ขณะประกายไฟสีแดงไหลทะลักออกมา กิฟติดผมที่ดีไซน์อย่างประณีตก็ก่อรูปก่อร่างขึ้นมา เหมือนผลไม้จำนวนนับไม่ถ้วนต่อกันเป็นแถว หรือคล้ายหยาดหยดน้ำค้างยามเช้า ไล่เรียงกันอยู่บนใบไม้ อาจเพราะใช้สินแร่เหมือนไข่มุกแท้ที่เข้ากันได้ดีกับพลังเวท ดังนั้นเลยมองเห็นเหมือนปกคลุมไปด้วยแสงเรืองรองจางๆ สวยจัง นี่ไง แบบนี้โอเคใช่ไหม ถ้าติดตั้งอุปกรณ์เสร็จแล้วก็รีบไปกันเถอะ จิซุคุเผลอมองเพลิน และเคลิบเคลิ้มไปกับกิ๊บติดผมเสริมฟังก์ชันกำเนิดใหม่ที่เขาทำเสร็จขึ้นมาภายในไม่กี่สิบวินาที แล้วโยนออกมาให้เธอแบบลวกๆ จิซุคุพยายามอดกลั้นความรู้สึกที่อยากจะจ้องมองไปตลอด แล้วใช้กิ๊บติดผมมารัดผม และทำเป็นทรงหางม้า เป็นไงฮาจิเมะยิ่งสับสนคิดว่ามีอะไรบางอย่างแปลกไปจริงๆ หลังจากเห็นพวงแก้มของชิซุคุแดงละเลื่อ เงยหน้ามองและถามแบบนั้นห่างไกลกับเวทมนต์กำเนิดใหม่ก็จริง แต่ดูเหมือนว่าฟังก์ชันกำเนิดใหม่จะมีผลต่อร่างกายแบบปราศจากปัญหาเลยล่ะ ไม่ได้หมายความแบบนั้นสักหน่อย แน่นอนว่าฮาจิเมะย่อมเข้าใจว่าชิซุคุถามในแง่ใด แต่การตอบโต้แบบนี้ทำให้ฮาจิเมะเกิดอาการเดจาวู ใช่แล้ว เหมือนมากกับบรรยากาศที่ไอโกะแสดงให้เห็นนะภูเขาศักดิ์สิทธิ์แล้วในเวลาเดียวกัน ก็รู้สึกเหมือนสัญชาตญาณเรียกร้องว่าเลี่ยงเร็วเข้า เปลี่ยนประเด็นเร็วๆ แม้จะถอนหายใจกับฮาจิเมะที่แกล้งทำไขสือ แต่ชิซุคุก็ยักไหล่อารมณ์แบบ เอาเถอะช่วยไม่ได้ละมั้ง ก่อนจะยื่นมือสองข้างออกไป นั่นเป็นการร้องขอให้อุ้มอีกครั้งเป็นใน ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ยอมในเรื่องนี้ชิซุคุเคลื่อนไหวดีๆไม่ได้จริง เพราะฉะนั้นฮาจิเมะเลยกำลังจะหยิบแร่โน้มถ่วงออกมาจากคลังสมบัติอย่างเสียไม่ได้ถ้าตั้งใจจะขนย้าย โดยตึงเอาไว้บนกางเขนเหมือนคราวก่อนแล้วก็ขอปฏิเสธอย่างเด็ดขาด ไม่งั้นเดี๋ยวหลังออกจากมหาวงกตแล้ว จะแพร่ข่าวลือว่านากุโมะคุงเป็นโรคจิตระยะสุดท้ายให้ดูเลย ชิซุคุชิงขัดเสียก่อน ส่วนการจะปั่นข่าวลือด้วยชื่อโรคอะไรนั่น แค่ดูจากสายตาของชิซุคุที่มองไปทางฮาจิเมะเพียงปราดเดียวก็รู้ได้ เธอมองผม ผ้าปิดตา และแขนเทียมตามลำดับ ฮาจิเมะเก็บแร่โน้มถ่วงกลับไปโดยไม่ปีปากพูด เขาคิดไปชั่วพริบตาหนึ่งว่าถ้าให้อยู่บนแร่โน้มถ่วงแบบแฟนตาซีนิดหน่อย ซึ่งทำเป็นรูปกระต่ายแล้วก็น่าจะไม่มีอะไรนี่ แต่แล้วก็ล้มเลิกไป หลังจากเห็นสายตาจ้องเขม็งขึงขังของชิซุคุ ดูเหมือนว่าคำตอบที่ถูกต้องในกรณีนี้จะมีเพียงหนึ่งเดียว ความเอาแต่ใจของชิซุคุที่ปกติไม่มีทำให้มีลางสังหรณ์ไม่ดีวนเวียนอยู่ภายในอก ถึงกระนั้นก็จะทำแบบนี้ต่อไปตลอดไม่ได้ ฮาจิเมะนิ่วหน้าเมื่อคิดว่าช่างโจมตีด้านจิตใจได้โหดเหี้ยม ยิ่งกว่ามหาวงกตในหนึ่งซะอีกพลางหันหลังและโน้มตัวลงตรงหน้า เพื่อไม่ทำให้ตัวเองบาดเจ็บสาหัสเพราะชิซุคุด้วยท่าทางสังกตายแบบสุดๆ อุ้มแบบเจ้าหญิงก็ได้นี่ ช่วยไม่ได้ละมั้ง ฮาจิเมะปิดผนึกคำพูดขัดว่าช่วยไม่ได้อะไรกันเอาไว้ที่ก้นบึ้งหัวใจ แล้วลุกขึ้นยืนขณะเมินสัมผัสนุ่มๆกับน้ำหนักบนหลังอย่างเต็มความสามารถ ทันใดนั้นชิซุคุก็ใช้แขนรัดจนแน่น ร่างกายแนบชิดสนิทกันไม่ได้มากกว่านี้แล้ว ฮาจิเมะลุกขึ้นยืนก่อนจะเข้าสู่เส้นทางใหม่ที่ปรากฏโดยไม่ปีปากใดๆ แล้วเริ่มเดินออกไปแบบเงียบงัน มุ่งหน้าไปหาเพื่อนพ้อง ซึ่งน่าจะอยู่ข้างหน้านี้ ถ้าทำได้ก็จะให้ช่วยรับคนบนหลังที่อารมณ์ผันแปรไปแบบกระทันหันเอาไว้ ใช่แล้ว เขาคิดว่าถ้าคาโอริอยู่ก็ดีสินะ ตอนนั้นเองที่ได้ยินเสียงกระซิบ แต่มันไม่ใช่เสียงกระซิบจากมหาวงกตมันเป็นเสียงหวานเยิ้มเกือบจะละลายคล้ายกับราดน้ำผึ้งจนชุ่มโชกลมหายใจแผ่วเบาที่รดหูของฮาจิเมะอยู่ก็มีความร้อน นั่นคือเสียงของชิซุคุ เธอเอาหัวพิงไหล่ของฮาจิเมะและพูดอยู่ข้างหู นี่ นากุโมะคุง อะไร ได้ฟังเรื่องที่ฉันคุยกับตัวฉันอีกคนหนึ่งหรือเปล่าเปล่าเพราะอยู่ห่างแล้วเสียงของพวกเธอก็เบาด้วยนะฮาจิเมะส่ายหน้าตอบคำถามของชิซุคุชิซุคุงึมงำว่างั้นหรอก่อนจะแสดงท่าทีครุ่นคิดอะไรบางอย่างเล็กน้อยแล้วเธอก็ยื่นมือข้างหนึ่งออกมาข้างหน้าช้าๆจนฝ่ามือของชิซุคุอยู่ตรงหน้าของฮาจิเมะมือนี้มีแต่รอยด้านจากดาบทั้งนั้นเลยใช่ไหมล่ะถึงจะมีมาแต่แรกแต่มันก็ยิ่งแข็งไปกันใหญ่หลังจากที่มาโททัศน์น่ะฮาจิเมะแสดงสีหน้าฉงนโดยไม่เข้าใจเจตนาของคำถามยังไงก็คิดว่าไม่ใช่มือของผู้หญิงถูกไหมล่ะเสียงเหมือนนกน้อยท่าทางไร้แล้วซึ่งความอับอายและดูเหมือนเกรงกลัวนิดหน่อยที่จะได้ยินคำตอบเสียงของเธอแผ่วเบาแต่ก็ทำให้รู้ว่าเปล่งออกมาแบบสุดกำลังแล้วฮาจิเมะมองฝ่ามือของชิซุคุที่ชูอยู่ตรงหน้าผิวหนังฝ่ามือแลดูหนาและแข็งจริงมันเป็นหลักฐานของการฝึกฝนตนเองอย่างต่อเนื่องมาเนิ่นนานหลายต่อหลายปีถ้าบอกว่ามือของผู้หญิงเป็นมือนุ่มๆไร้บาดแผลแล้วก็จะมองไม่เห็นเป็นแบบนั้นจริงๆนะแต่คิดว่าเป็นมือที่ดีนะจริงหรอ เป็นมือที่สวยงามกว่ามือของพวกคนที่บอกว่าถือของหนักกว่าตะเกียบไม่ไหวหรอกค่ะมากเลยล่ะสงสัยว่าคำพูดนั้นจะทำให้ชิซุคุเขินที่โชว์ฝ่ามือขึ้นมากระทันหันจนเธอกำมือแน่นและซ่อนไปในเวลาเดียวกันกำลังของแขนที่โอบกอดก็เพิ่มขึ้นด้วยนากุโมะคุงขอบคุณที่มาช่วยใช่ว่าตั้งใจจะมาช่วยสักหน่อยบังเอิญต่างหาก ตัวฉันอีกคนหนึ่งพูดเอาไว้น่ะว่าเหมือนนิยายเลยทั้งตอนออคัสแล้วก็ตอนในพระบรมมหาราชวังด้วยเล็งจังหวะเวลาเอาไว้อยู่หรือเปล่าอย่าพูดบ้าๆน่าปกติก็เส้นยาแดงฝ่าแปดทุกทีไม่สิตอนของคาโอริถือว่าสายไปในแง่หนึ่งยังไงก็ไม่มีอะไรจะแยกกับหัวใจไปมากกว่านี้แล้วฉันอยากได้เวลาสบายๆมากกว่านี้อีกถึงจะเห็นว่ามีกำลังเหนือกว่าแบบท่วมท้นหรือเห็นว่าจัดการได้อยู่มาเสมอแต่ความจริงฮาจิเมะไม่ได้รู้สึกสบายตามที่จิซุคุเคยพูดเอาไว้ทุกครั้งมีแต่เรื่องที่หากเดินผิดไปก้าวหนึ่งแล้วก็จะกู้กลับคืนมาไม่ได้ทั้งสิ้นหากวีรบุรุษในนิยายคือบุคคลที่จะต้องปรากฏตัวแบบฉิวเฉียดทุกครั้งฮาจิเมะก็จะยื่นเจตจำนงขอปฏิเสธไม่เป็นแบบนั้นอย่างสุดกำลังชิซุคุหลุดหัวเราะคิกคักเมื่อเห็นฮาจิเมะตอบแบบนั้นด้วยสีหน้าเหนื่อยหน่ายมาจากก้นบึ้งหัวใจฉันชอบนะเรื่องของวีรบุรุษที่รีบรุดมาช่วยอย่างกล้าหาญตอนนางเอกเกิดวิกฤตฉันน่ะความจริงแล้วมีนิสัยเป็นผู้หญิงมากทีเดียวเลยล่ะเรื่องนั้นรู้อยู่แล้วเพราะฟังมาจากคาโอริตั้งเยอะตั้งแยะนะสิภาพของคาโอริที่เล่าเรื่องของชิซุคุอย่างร่าเริงหลังแยกกันที่เมืองโฮอาร์ตผุดขึ้นมาแม้ว่าอยากจะให้ไต่ตองสิ่งที่เรียกว่าข้อมูลส่วนบุคคลอีกสักหน่อยแต่การอยากเล่าเรื่องของชิซุคุของคาโอริไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดชิซุคุแลดูจักจี้เล็กน้อยอารมณ์เหมือนโถคาโอริแล้วก็ก่อนจะพูดต่อเพราะฉันเป็นแบบนั้นความจริงเลยอยากเล่นพ่อแม่ลูกมากกว่าเรียนเพลงดาบแถมยังหลงไหลเจ้าหญิงที่ได้รับการปกป้องจากเด็กผู้ชายเท่ๆด้วยล่ะถึงขนาดผ่านประสบการณ์เรื่องราวความรักกับอัศวินโดยที่ตัวเองเป็นเจ้าหญิงในตอนที่ถูกดึงเข้าสู่โลกแห่งความฝันในมหาวงกตฮารุชิน่าเลยเขินจนพูดไม่ได้ว่าใครกันที่รับบทอัศวินดูเหมือนว่าชิซุคุจะรู้สึกเอียงอายกับคำพูดของตนเองจนต้องพูดเฉยๆระหว่างที่แก้มแดงระเรื่อถึงจะเป็นเรื่องของตัวเองแต่ก็รู้สึกอนาจใจจนเล่าให้ทุกคนฟังไม่ได้เลย อนาถจริงด้วยนะชิซุคุยิ้มจื่นๆระหว่างจิ้มเบาๆด้วยอารมณ์ว่าพูดถนอมน้ำใจกันหน่อยสิเข้าที่ศีรษะของฮาจิเมะซึ่งหลุดปากแสดงความรู้สึกแบบซื่อตรงและไร้ปราณีออกมาถ้าถามว่าต้องการจะพูดอะไรก็คือเพราะฉันเป็นแบบนั้นเลยรู้สึกขอบคุณนากุโมะคุงที่รีบรุดมาช่วยในเวลาวิกฤตและช่วยเหลือหลายต่อหลายครั้งแบบสุดๆเลยทั้งคำที่บอกว่าจะช่วยเฝ้ามองและคำที่บอกว่าจะไม่ปล่อยให้ตายก็ทำให้ฉันดีใจมากจริงๆเลยล่ะอย่าโอเวอร์นะถ้ายาเอกชิตายแล้วก็คาโอริจะเศร้าใช่ไหมล่ะรู้อยู่แล้วล่ะน่าชิซุคุชิงพูดตัดหน้าฮาจิเมะน้ำเสียงไม่ได้มีอารมณ์ดูถูกตัวเองแถมยังมีความสบายๆด้วยซ้ำเป็นตามนั้นจริงการเสียชีวิตของชิซุคุจะส่งผลกระทบถึงคาโอริในระดับที่ไม่อาจจินตนาการได้คาโอริเองก็มีโอกาสไม่น้อยเลยที่หัวใจจะสลายอีกครั้งเหมือนดังที่ชิซุคุเป็นในตอนที่คาโอริหมดลมหายใจไปครั้งหนึ่งฮาจิเมะไม่มีวันจะยอมให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นหากเพื่อหลีกเลี่ยงโศกนาฏกรรมแบบนั้นในอนาคตแล้วฮาจิเมะก็คงไม่ลังเลที่จะใช้กำลังทั้งหมดเป็นแน่ข้อพิสูจน์เรื่องนั้นคือการใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์อันล้ำค่า1ขวดซึ่งเหลือแค่5ขวดโดยไม่รีรอแต่ถึงกระนั้นหากถามว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นทำเพื่อคาโอริใช่หรือไม่แล้วก็ฮาจิเมะในขณะนี้ไม่อาจพูดได้ว่าใช่ทุกสิ่งอย่างซึ่งได้มาจากการเดินทางที่ผ่านมาจนถึงบัดนี้อนาคตที่ฮาจิเมะปรารถนาจากนี้ไปเมื่อเริ่มมองเห็นจุดสิ้นสุดของการเดินทางเมื่อมองเห็นเส้นทางสู่อนาคตจะเรียกว่าเป็นการแข่งขืนแต่ส่วนลึกในตัวเองก็เข้าใจได้อย่างแจ่มแจ้งเป็นปีศาจไม่ผิดแน่แต่ก็ไม่เสียใจที่เป็นปีศาจและไม่อาจจะยื่นมือช่วยใครที่ไม่รู้จักหน้าค่าตาได้และก็ไม่คิดจะทำด้วยทว่าการแบ่งโลกเป็นสองสีโดยคิดว่าเป็นศัตรูหรือไม่สมเหตุสมผลหรือไม่จำเป็นหรือไม่มีประโยชน์หรือไม่แล้วถ้าไม่ได้ผลประโยชน์ก็จะตัดทิ้งไปทั้งหมดนั่นเป็นการดำเนินชีวิตที่ไม่เพียงพอจริงๆยังไม่ต้องสนว่าตัวฮาจิเมะตระหนักหรือไม่แต่การอนุญาตให้พวกโคคีร่วมเดินทางการคิดที่จะทิ้งของฝากเอาไว้ให้ลิเลียนาและการพูดกับชิซุคุนั้นคงจะเรียกว่าเป็นการไม่ทอดทิ้งฮาจิเมะตระหนักถึงความผันแปรของสภาพจิตใจตัวเองจนทำสีหน้าพูดอะไรไม่ออกถึงกระนั้นเขาก็คิดว่าถ้ารู้สึกตัวแล้วการบ่งบอกความรู้สึกในใจออกมาสักหน่อยก็คงจะไม่เลวเช่นกันการปิดปากเงียบและพูดกำกวมตรงนี้มันจะดูเหมือนคนปากไม่ตรงกับใจและกลับทำให้ตกอยู่ในสภาพเกลียดชังตัวเองใครมันจะไปได้กำไรจากผู้ชายแถมยังปากไม่ตรงกับใจอีกกันด้วยเหตุนั้นฮาจิเมะจึงตัดสินใจที่จะแก้ไขคำพูดของชิซุคุจริงอยู่ว่าทำเพื่อคาโอริแต่ไม่ใช่ทั้งหมดแค่ประมาณ 80% ชิซุคุตกใจค้างแม้จะไม่เข้าใจว่ากำลังพูดอะไรอยู่ไปชั่วพริบตาหนึ่งแต่ชิซุคุเดาเรื่องนั้นได้เก่งเธอจึงเข้าใจได้ในทันทีแล้วในเวลาเดียวกันความคาดหวังเล็กน้อยก็ทำให้หัวใจเต้นแรงและรู้สึกร้อนรุ่มอยู่ภายในใจหากบอกว่า 80% ของเหตุผลที่ไม่ต้องการให้ชิซุคุตายเป็นเพื่อคาโอริแล้วก็ที่เหลืออีก 20% ล่ะเพราะยาเอกชิเป็นคนดียังไงล่ะไม่ตั้งใจจะทอดทิ้งหรอกช่างเป็นวิธีการพูดที่เฉยๆเหลือเกินแต่ก็เข้าใจได้สื่อมาได้เป็นอย่างดีว่าภายในใจของฮาจิเมะมีชิซุคุอยู่จริงเธอไม่ใช่บุคคลอื่นทั่วไปที่เขาไม่สนใจใยดีและอยู่บนตาชั่งในหัวใจของฮาจิเมะถึงขนาดที่คิดว่าจะยื่นมือให้ความช่วยเหลือในยามวิกฤตชิซุคุส่งเสียงประหลาดเหมือนกำลังชักดิ้นชักงอขณะถูไถและซุกหน้าลงไปที่ต้นคอของฮาจิเมะไม่ใช่แค่แก้มแต่แดงแป๊ดไปจนถึงหูฮาจิเมะที่พร่ำบ่นว่าจักจี้หน้านั้นแลดูรังเกียจเหลือเกินเพราะฉะนั้นชิซุคุจึงเลือกที่จะแก้แค้นเบาๆนากุโมะคุงฉัน อยากจะพบคาโอริเร็วๆแล้วล่ะไม่ใช่แค่คาโอริหรอกอยากจะเจอโยเอเชียและทีโอด้วยแล้วก็จะเธอทิ้งเวลาไว้จังหวะหนึ่งเสริมความกล้าหาญเล็กน้อยแต่เพราะขวยเขินจึงประกาศออกมาง่ายๆเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรบอกว่าชอบนากุโมะคุงแล้วนะถึงไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่จะลองซื่อตรงให้มากขึ้นอีกนิดและเผชิญหน้าดูหรอ ถ้างั้นก็ไปรวมตัวกันเร็วๆ เฮ้ย ยาอิกาชิ เมื่อกี้เธอ ฮาจิเมะประหลาดใจอย่างมากจนเผลอหยุดเดิน ชิซุคุกระซิบด้วยเสียงนุ่มจนละลาย โดยไม่ให้โอกาสเขาได้เอ่ยปากถาม นากุโมะคุง เหนื่อยนิดหน่อยนะ ช่วย ปกป้อง ดีๆด้วยนะ หูของฮาจิเมะเริ่มได้ยินเสียงลมหายใจฟู่ๆตอนนอนอันแสนน่ารัก ดูเหมือนว่าเธอจะทิ้งตัวพิงฮาจิเมะและผล็อยหลับไป วิธีการทิ้งเอาไว้แค่ระเบิดคำพูด แล้วปล่อยค้างเอาไว้แบบนั้น ช่างเป็นการกระทำที่เหมือนกับหญิงสาวสายจู่โจมคนหนึ่งเหลือเกิน สมกับที่เป็นเพื่อนสนิทกันละมั้ง ฮาจิเมะทำปากคว่ำและคิ้วก็ขมวดเข้าหากันจนเกิดรอยย่น แม้จะกำลังเปิดปากเพื่อพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่เขาก็ปิดปากเงียบไป หลังจากเห็นใบหน้าด้านข้างของชิซุคุผ่านทางไหล่ฮาจิเมะถอนหายใจหนึ่งเฮือก ยิ้มแย่ๆแล้วอุ้มชิซุคุใหม่อีกครั้ง ก่อนจะเริ่มออกเดินแบบเงียบๆชิซุคุแอบหรี่ตามองฮาจิเมะที่มีท่าทางแบบนั้น ไม่รู้ว่าตระหนักหรือไม่ว่าหัวใจตื่นเต้น และรู้สึกอยากจะเอาแต่ใจขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผล ว่าอยากทำให้หน้าตาเฉยเมยของเขา กลายเป็นสีหน้าลำบากใจ เพราะฉะนั้นเธอจึงเลือกที่จะทำเหมือนคนรักที่สุดของเขาทำงับ โอ๊ยทำอะไรน่ะยาอิกาชิยาอิกาชิ ไม่มองไม่ได้ยิน และไม่พูดอะไรสักอย่าง แหม ก็เพราะคุณยายอิกาชินอนหลับอยู่ยังไงล่ะ แค่ละเมอเท่านั้นเอง เธอโต้แย้งอย่างหนักหน่วงแบบนั้นอยู่ภายในใจ ขณะดันทุดังแซงทำเป็นหลับ หลังจากนั้นสักพักก็หลุดถอนหายใจเบาๆ ราวกับต้องการบอกเหลือเกินว่าช่วยไม่ได้สินะ เธอหลับตาอยู่ จึงมองไม่เห็นสีหน้าที่ปรารถนา แต่สามารถจินตนาการได้อย่างชัดเจน สีหน้าแลดูลำบากใจหรือละอาใจของฮาจิเมะ ริมฝีปากอดที่จะเปิดรอยยิ้มไม่ได้ และเผลองึมงำออกมา ถึงกระนั้นชิซุคุก็ยังพยายามแซงทำเป็นหลับ คาโอริ รอก่อนนะ เดี๋ยวจะให้เห็นฉันที่เอาแต่ใจ ระหว่างพูดกับตัวเองแบบนั้น อยู่ภายในใจอันแจ่มใส แล้วแขนที่รัดรอบคอของฮาจิเมะก็แน่นขึ้นอีกเล็กน้อย และก็ขอจบตอนที่ 127 เพียงเท่านี้ ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ